โดดลงไปเลย ไปก่อนสิ
มันสิแตกบ่เหลือ เดี๋ยว
แตก ดึงแฮง
นี่อย่าไปปลายไม้ ตีลังกาพุ้นเด้อ ปลายไม้นั่น เออ เต็มหินหม่องนี้ว่ะ
หินเต็มๆ เลยเด้อ
มันนี่อยู่ มันลงอยู่ โอ้
เฮ้ย มาเลยค่ะ
ยัง ของ พูดไปอยู่
เดี๋ยวโตลงไปโลด
ของเหรอ
อยู่ในป่านี่น่ะ นู่นนู่นนู่น เห็นมันน่ะ ไป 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 น่ะ เห็นมันน่ะ
ของ ของ
เป็นตั้งหนักว่ะ
เห็นมันน่ะ
ของที่ไหนจะดึงเนี่ย
ของ ของ ของ
มันหมดลงแล้ว ปลาอีหยังมันขึ้นกระโดด
เออ ลงไป ลงไป เอา
เออ ลงไปแล้ว เอาเสียว
นี่นะ โอ้ย อยากลง โอ้ย อยากลงว่ะ
มึงมากูสิว่าเปียกไปเลย
โอ้ย อยากลงก็เลยได้ลงครับ
พี่ ไอ้นายนี่พี่
ได้นิดเดียว ผม
มันไปสิไปของหยังนี่
มันของอยู่พี่ พี่ โอ้ย
หินมันนี่นี่
ลงไปกวนปลาสิ
ไปเลยบ่
ไม่ได้น้ำเนาะ อยากเล่นน้ำดิ
ไอ้อยู่บ่เดี๋ยว ของปูนก็นี่บ่
ของหันนะ หมุนก่อน หมุนก่อนเอง
ปลาขาวไง เนี่ยอุ้มฟังอยู่กับพี่อยู่
ดูน้ำไฟก่อนดี ตายซะมั้ง
โอ้ งาใหม่
มันขึ้นว่าโดนง่าไหม
นั่น เรียบร้อยตัว อยู่แนวนี้
อยู่แนวข้าเกเร
โจกก็โจกไง
ไม่เหลือบ่ ของใหญ่เนาะ
เสียงว่าฮือ
บอกแล้วมันเป็นน้ำข่อยว่าลงมาไรนี่ล่ะ เป็นน้ำข่อยลงมาไรนี่ล่ะ เอาข่อยมา เอาข่อยว่าไรบ่ไปเลยฮะ
ไม่รู้อันนั้นเลย
เสาถ่ายน่ะ ไปพุ้นแล้ว
ตัวนี้
เอาขึ้นมาเล็กจับมาปลาก่อน มาต่อเป็นฝูงเป็นฝูง
สามสี่ โอ้ย
เออ เก่งไงพ่อมัน
แม่ๆ อย่าไปเอาขึ้นเตี้ย เปลี่ยนแหกันมาก่
ขึ้นมาได้อยู่
รอบเดียวจบ
รอบเดียวเมือ
เมือเลยล่ะ
สี่ตัว เรียกวัวจมนั่นละบัด
สี่ตัว
มีแฮงใจไป
อู้ย ปลาเข็ง
ตัวหายังกันนี่ โอ้ โดนๆ ถือเงิน โอเค
กดว่าได้อยู่บาดนี้แล้ว หาเรื่องกันได้อยู่ ย่านมันเนี่ย ไปแล้วบ่ เอาแล้วบ่
ยังคือของโดนเลย
เห็นบ่ ถ้าเขาว่านบ่ต้องบ่ได้นะฮะ ขอลงไปไล่ให้นะฮะ เอาไป เดี๋ยว
โอ้ย โคตรโดนแท้
มาหางขึ้นมาเด้อ
ปลาเขากระเบิดแต่ละปลาเนี่ย ตัวนี้บ่ยัง
ไป
สามตัว
สง่ามอ่ะ
โอ้ วัน เพราะว่าน้ำปลาหรือว่าน้ำเหอะตัวนี้
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
เรียบร้อยดีครับ
มันต้องบ้านให้ตกหิม